เอ้า แล้วอะไรของแม่งเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้ตัว <laughs> เอา เอาอะไรวะ ไม่ใช่ดาบมันเหรอ มันไปไหนแล้วเนี่ย อือหือ อือ แป๊บนึงแป๊บนึง มาท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มันโยนทิ้งดาบมันนะ <laughs> ดาบคุณลุมคุณลุม คุณลุมคุณลุมฝังดาบ คุณลุมฝังดาบ <laughs> ฆ่ามัน <laughs> มึงจะอะไร มึงจะทำอะไร มึงขุดเองด้วยนะกูไม่ขุด มึงจะไปไหนมึงคนนี้ เออไอ้ เหี้ยมันขึ้นยากจังเลย ต่อดินแม่งมักง่าย มึงตาย แล้วใครจะมาขุดเนี่ย เอาเหรออุ้ย ไม่ได้ หนี มึงจะหนีไหนมึงลงมา ฆ่าแม่ง มาสร้างบ้านใกล้ๆกู เออเดี๋ยวมึงซวย เออ ไปไหน จะไปไหน สัตว์ มันนี่จะไปไหน ตั้งกระจก ตาย โอ้ พอแล้วท่านผู้ชมครับ แม่งมาอีกแล้ว